เอาเรื่องเช้าวันนี้ดีกว่า
ค่ะ
เช้าวันนี้จะมีการประชุมครม.ใช่ไหมครับ
วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ เป็นประจำทุกวันอังคาร ถ้าว่าท่านนายกไม่ได้มีภารกิจอื่นเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ต้องเป็นการประชุมครม.วันนี้ค่ะ
มีข่าวว่ากระทรวงมหาดไทย
ค่ะ บิ๊กป๊อกมทหนึ่ง
จะเสนอครม.ขออนุมัติให้มีการต่ออายุสัญญาสัมปทานบริษัท บี ที เอส ในส่วนรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
ค่ะ อืม
ต่อไปอีกกลมๆก็คือสามสิบปี
ใช่ เพราะเรื่องนี้ก็คาราคาซังมานานอยู่แล้วเนี่ย นานละ นานมากแล้วด้วยอืม
เรื่องของเรื่องก็คือกทม.
ค่ะ
ค้างค่าจ้างเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
ค่ะ ก้อนหนึ่ง
เรื่องของเรื่องก็คือกทม.ค้างจ่ายค่าลงทุนในส่วนของระบบการเดินรถ
ค่ะ
มีรางมันก็วิ่งรถไม่ได้
ใช่ค่ะ ต้องมีระบบเดินรถและมีรถ
คุณต้องวางระบบ คุณต้องวางรถคุณต้องวางไฟฟ้าอะไรต่อมีอะไรค่าระบบการเดินรถนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ไอ้เจ้าสองก้อนนี้รวมเบ็ดเสร็จก็คือนับถึงสักกลางปีหกสี่นะเอาแค่กลางปีหกสี่นะ
อืม ค่ะ เท่าไหร่คะตัวเลข
มันบวมไปที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืม
ถ้าไม่จ่ายก็ต้องแลกหมูก็ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันก็คือถ้าฉะนั้นอ่ะต่ออายุสัญญาสัมปทานให้ก็แล้วกันสามสิบปี
ใช่ จะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ไง
แลกกับไม่ต้องจ่ายหนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
จ่ายตังค์ไง ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็เอาสัมปทานไป
ถูกไหมถูกไหม
ก็มีการคุยกันเจรจากันมาแล้ว
เรื่องนี้มีความพยายามจะเข้าครม.มาหลายครั้งแล้วล่ะกระทรวงคมนาคมของภูมิใจไทยก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ เบรกค้านมาหลายรอบอืม
ปรากฏว่าวันนี้
มีข่าวว่าจะเอาเข้าที่ประชุมครม.
วันนี้ บิ๊กป๊อกมทหนึ่งจะเอาเรื่องนี้เข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เช้าวันนี้มีข่าวแพร่สะพัด
โอ้
เช้าวันนี้นะ
ดังมาหนาหูมากเลยนะคะว่อนไปทั่วเลยบอกว่า
มีข่าวแพร่สะพัด มีข่าวสะพัดว่าเสี่ยหนูอนุทิน
ค่ะ
เลขาโอเลขาพรรค
ค่ะรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบเออ
เลขาโอศักดิ์สยาม
รัฐมนตรีคมนาคม
คุณอนุทินคุณศักดิ์สยามจะ tag team จะ tag team รัฐมนตรีสายภูมิใจไทยทั้งหมดเลย
อืม ไม่ร่วมประชุมครม.
ไม่เข้าประชุมครม.
ติดภารกิจทุกคน
เพื่อแสดง ภาษากายในการประท้วงการที่จะต่ออายุสัมปทานสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
ก็คือเป็นการแสดงความไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์นี้แหละ ก็เลยประท้วงด้วยกันไม่เข้าร่วมประชุมครม.แต่ทุกคนก็จะมีภารกิจนะในการอธิบาย
มัน การเมืองมันก็ร้อนฉ่าสิครับ
แน่นอนค่ะ
การเมืองมันก็ร้อนฉ่าเราต่อสายไปที่คุณอนุทินตัดสายทิ้ง
อืม
ไม่เป็นไรเราต่อสายไปที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ท่องเที่ยวและกีฬา
ท่องเที่ยว เพลย์เมเกอร์อีกหนึ่งคนของภูมิใจไทย
ค่ะ
ถามว่ามีข่าวว่ารัฐมนตรีภูมิใจไทยจะ tag team กันไม่เข้าประชุมครม.วันนี้จริงหรือไม่
จริง แต่ต้องฟังเหตุผล
คุณพิพัฒน์ตอบอย่างนี้ครับคุณพิพัฒน์ตอบว่า
ไม่
ตัวผมเองฟังให้ดีนะตัวผมเองไม่ได้เข้าประชุมครม.
อืมอืม อืม
แน่ๆ
เพราะ
ต้องกักตัวเพราะเพิ่งกลับจากประเทศจีน
อืม
เราก็ถามย้ำไปอีกที มีข่าวว่าจะแท็กทีมกันไม่เข้าประชุมครม.ถามอีกทีนะจริงหรือไม่
จริงไหม ค่ะ
รัฐมนตรีพิพัฒน์ตอบว่าก็ได้ข่าวแบบนั้นมาเหมือนกัน
อืม
เราถามย้ำเป็นครั้งที่สามท่านรัฐมนตรีย้ำเป็นครั้งที่สามนะ
อืม
ถามเป็นครั้งที่สามนะรัฐมนตรีสายภูมิใจไทยจะแท็กทีมไม่เข้าประชุมครม.วันนี้จริงหรือไม่
อืม จริงไหมเออรัฐมนตรีพิพัฒน์ตอบว่า
ตอบว่า
บอกว่าก็เป็นแบบนั้นก็เขียนไปแบบนั้นมันก็ไม่ผิดหรอกแต่รายละเอียดอะถามหัวหน้าดีที่สุดอืมก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นข่าวที่ลงอะไม่ผิดหรอกแต่รายละเอียดให้ไปถามหัวหน้าเอา
เพื่อ เรา เราเกรงว่าเราจะแปลความคำให้สัมภาษณ์สั้นๆของคุณของคุณพิพัฒน์ผิด
อืมไม่กล้าแปล
เราจึงต่อสายไปที่คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
รัฐมนตรีช่วยเกษตรภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ใช่ค่ะ
ถามด้วยคำถามเดียวกันเลย
เออ
เรื่องจะแท็กทีมกันไม่เข้าประชุมครม.อะไรประมาณนั้นรัฐมนตรีมนัญญาก็บอกว่าพี่ไม่ได้เข้าร่วมประชุม
อืม
ลาการประชุมตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
เพราะมีภารกิจที่จังหวัดอุทัย
อืม
ก็ถามอีก
แล้วที่รัฐมนตรีจะประท้วง
ไอ้ที่มีข่าวว่าจะแท็กทีมกันไม่เข้าประชุมครม.เช้าวันนี้จริงหรือเปล่า
เออท่านรัฐมนตรีมนัญญาตอบสั้นๆนะคะว่าส่วนเรื่องข่าวที่ลงมันก็เป็นเรื่องจริงแต่อย่ามาซัดพี่มากถามมาพี่ก็ตอบตรงๆอ่ะพี่ส่งใบลาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่าย
จริงไหม ก็คือ ก็พูดกันง่ายๆว่าอย่ามาถามพี่เยอะ
อืม อืม
ถามมาพี่ก็ตอบตรงๆ
อืม
พี่ส่งใบลาตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่าย
ใช่
ส่วนคนอื่นจะส่งใบลา
ตอนไหนไม่รู้
ตอนไหนไม่รู้
แต่
รายละเอียด
รายละเอียดให้ไปถามที่หัวหน้าพรรคเลยตอบตรงกับรัฐมนตรีพิพัฒน์นะทุกอย่างให้ถามที่หัวหน้า
ในทางการเมืองมันถอดรหัสกันวุ่นวายเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วที่สำคัญเขาจับตามองการประชุมครม.วัดวันนี้ด้วยนะคะว่าณในที่สุดแล้วโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเพราะมีการเสนอมีข่าวว่าเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไง
คุณพิพัฒน์อ้างว่าต้องกักตัวจึงไม่ได้เข้าประชุม
อืม
ด้วยความเคารพคุณพิพัฒน์กักตัวก็ประชุมได้เพราะประชุมทางออนไลน์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
conference อ่าประชุมซูม
วันนี้ต้อง confirm กันอีกทีประชุมออนไลน์หรือประชุมออฟไลน์ไปเห็นหน้าเห็นตากันที่ทำเนียบ
แต่จริงๆจะติดโควิดหรืออะไรยังไงก็ประชุมทางซูมทางอะไรก็ได้อยู่แล้วนี่ที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีการนี้ในการประชุมครม.อยู่แล้วในช่วงโควิดหนักๆถูกไหม
ไม่แน่ใจ นะโอเค